ครับผมสวัสดีครับนะครับผู้พลอยคือเก่านะครับ กับการกินข้าวเที่ยงนะครับ ผมกับช่อง Tanawat Channel นะครับเนาะ จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ กับเขาวมันนี้กับซีมี่ เนี่ยนะครับ เป็นเป็นลาบสุกนะครับเนาะลาบเนื้อนะครับ อันนี้เป็นต้มนะครับ ที่ต้มห่อนๆใหม่ๆเลยนะครับ นะครับห่อนใหม่ๆเลยเนาะ ผักแกมของเรากับซีมี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผักกาดขาว มะระขี้นกแล้วก็ เป็นมะเขือนะครับเนาะ พริกสดนำจากสองสามหน่วยนะครับ เป็นโหระพานะครับ มาพี่น้อง นะครับ ก่อนจะกินข้าวก็สิ ต้องมีน้ำรองคอคือเก่านะพี่น้องเนาะ น้ำรองคอจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ บาดโถ ชื่นใจชื่นใจเอาอีกสักแก้วหนึงเนี่ย น้ำรองคอเฮาเนาะ บาดพี่น้อง แน่นอนแน่นอน มาบาดนี้กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันมา แซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ คุยมันจะบาดเบิ่ง อืม